คำว่าไร้สาระ ใครเป็นคนกำหนด
เล่นแต่เกม
เกรียนคีย์บอร์ดว่ะ
รู้จริงปะเนี่ย เงินเก็บอะมีบ้างไหม
ไร้สาระ มีคนดู
ไร้สาระนี่คิดว่าเต้นเก่งแล้วเหรอ
คนรุ่นใหม่ทำอะไรไร้สาระ เหรอ พวกเขาก็แค่ทำในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ make sense สำหรับเขา ซิม FINN MOBILE บริการโทรศัพท์มือถือในรูปแบบดิจิทัล สนับสนุนให้ทุกคนใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเอง แค่ทำในสิ่งที่คิดว่าใช่ ไม่ต้องให้ใครมาตัดสิน ซิม FINN MOBILE Make ชีวิตให้ Make Sense